สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาติดตามข่าวสารมาตรการของภาครัฐกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศด้วยนะคะ ซึ่งก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ แล้วก็ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วเมื่อวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ และต่อจากนี้เนี่ยก็มีการจับตามองนะคะ ว่าจะมีการจ่ายเงินหรือว่าโอนเงินงวดแรกได้วันไหน รวมไปถึงวิธีคิดส่วนต่างเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ และวันนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าเมื่ออธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ได้มาเปิดเผยถึงวันกำหนดจ่ายโอนเงินงวดแรก และวิธีคำนวณส่วนต่างเงินประกันรายได้ข้าว รวมไปถึงวันนี้เนี่ยเราก็มีความคืบหน้าของมาตรการสามขอนะคะ ของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมค่ะ ซึ่งประกันสังคมเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแจ้งความคืบหน้าแล้วนะคะ รวมไปถึงโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่หรือว่าคนละครึ่งเฟสหก ซึ่งจะมีการนำเข้าคณะรัฐมนตรีภายในพฤศจิกายนนี้ค่ะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราไปติดตามแล้วก็ไล่เรียงกันทีละประเด็นกันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องของ Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะสำหรับมาตรการสามขอ ขอเลือก ขอกู้ แล้วก็ขอคืนนะคะ ล่าสุดทางประกันสังคมนะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งความคืบหน้าหรือว่าความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ มาตรการสามขอ ขอเลือก ขอกู้ แล้วก็ขอคืนสำหรับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือว่าอาจจะรวมไปถึงมาตรา สามสิบเก้า ด้วยนะคะ และเรามาดูรายละเอียดของแต่ละแนวทางกันนะคะสำหรับสามขอว่ามีรายละเอียดอย่างไรค่ะสำหรับแนวทางการขอเลือกนั้นนะคะ มีหลักเกณฑ์ว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน อายุครบ ห้าสิบห้า ปี แล้วก็ออกจากงานจึงจะสามารถขอเลือกได้ว่าจะขอรับบำเหน็จหรือว่าบำนาญชราภาพนะคะ ขณะที่แนวทางการขอกู้นั้นตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำการร่างกฎกระทรวงนะคะ เพื่อกำหนดรายละเอียด โดยหลักการนะคะ คือจะให้ผู้ประกันตนเนี่ยใช้เงินบำนาญชราภาพ ที่จะได้เป็นหลักทรัพย์ส่วนหนึ่งในการยื่นค้ำประกันการขอกู้เงินจากสถาบันการเงินนะคะ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะออกหลักฐานยืนยันว่า ณ เวลานั้นนะคะ ผู้ประกันตนเนี่ยมีเงินบำเหน็จหรือว่าบำนาญอยู่เท่าไหร่ ถ้ากู้ไปแล้วไม่ใช้คืน สถาบันการเงินนะคะ จะมาเรียกเงินส่วนนี้จากประกันสังคมทั้งนี้นะคะ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะต้องออกไปหารือกับสถาบันการเงินต่างๆนะคะ ว่าธนาคารใดเนี่ยจะเข้าร่วมโครงการบ้าง ซึ่งจะออกเป็นกฎกระทรวงอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นแนวทางว่าจะขอกู้อย่างไร มีรายละเอียดเช่นไรนะคะ เช่น ผู้กู้ต้องส่งสมทบมาแล้วกี่ปี โดยจะออกเป็นกฎหมายลูกเพื่อบังคับใช้ต่อไปค่ะ ส่วนแนวทางการขอคืนนั้นนะคะ ผู้ประกันตนเนี่ยจะขอเงินที่ส่งสมทบไปแล้วคืนบางส่วนได้ โดยจะมีรายละเอียดในกฎกระทรวงนะคะ ว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะขอเงินคืนได้เท่าไหร่ เพื่อไม่ให้กระทบเสถียรภาพของกองทุนนะคะ ทางนี้เนี่ยต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้ขอคืนนะคะ เช่น วิกฤตเศรษฐกิจ ภัยพิบัติ โรคระบาด ซึ่งเกิดขึ้นทั้งประเทศ อย่างกรณีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งผู้ประกันตนนะคะ สามารถขอคืนเงินที่ส่งสมทบไปแล้วบางส่วน เพื่อนำมาใช้ในสิ่งที่จำเป็น โดยเงินที่ขอคืนนะคะ จะไปหักจากเงินที่ผู้ประกันตนเนี่ยส่งสะสมมาหากขอคืนไปแล้วนะคะ เมื่อเกษียณเนี่ยก็จะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญในส่วนที่เหลืออยู่ คือส่วนที่ส่งสะสมมา รวมกับเงินที่ส่งสะสมในอนาคตหักด้วยเงินขอคืนนะคะ ซึ่งแนวทางการขอคืนนั้นนะคะ จะมีเฉพาะช่วงวิกฤตของประเทศที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของผู้ประกันตนเท่านั้นค่ะ เช่น วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโรคระบาดค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางประกันสังคมเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งความคืบหน้าแล้วนะคะสำหรับมาตรการสามขอร่างกฎหมายได้ผ่านคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขั้นตอนที่หนึ่ง และตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนที่สองค่ะ คือส่งร่างกฎหมายให้กับกฤษฎีกานะคะ เพื่อพิจารณาแล้วก็ข่าวดีนะคะ คือกฤษฎีกาเนี่ยได้พิจารณาครบสามวาระแล้วนะคะ ซึ่งในขั้นตอนที่สองนี้นะคะ จบแล้วเหลือแค่กฤษฎีกาส่งร่างกฎหมายมายังกระทรวงแรงงานนะคะ เพื่อยืนยันในขั้นตอนที่สามค่ะและเมื่อส่งกลับมายันขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่สี่เนี่ยก็นำเสนอคณะรัฐมนตรี ซึ่งทางกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ยืนยันว่าจะนำเข้าครม.ให้ได้ภายในไม่เกินสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และจากนั้นนะคะ ก็นำเข้าสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาทั้งสามวาระในขั้นตอนที่ห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคาดว่าจะได้ใช้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แต่ว่ายังไม่ทราบนะคะว่าเดือนไหน อันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราได้นำมาแจ้งความคืบหน้าว่าอยู่ในขั้นตอนที่สองมาหาขั้นตอนที่สามค่ะ และหากมีความเคลื่อนไหวหรือว่าความคืบหน้านะคะ ทางเราเนี่ยก็จะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปค่ะ เรื่องต่อมานะคะ เรามาติดตามความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่ แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รับสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติเห็นชอบอนุมัติเมื่อวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะและหลังจากนี้ไปนะคะ จะมีการกำหนดจ่ายส่วนต่างเงินประกันรายได้ข้าว แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาทอย่างไร แล้วก็เริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่นะคะ ซึ่งตามกำหนดการของหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนะคะ ได้แจ้งออกมานะคะ ก็คือหลังจากที่คณะกรรมการหรือว่าบอร์ดธกสนะคะ ได้เห็นชอบแล้ว การจ่ายเงินส่วนต่างนะคะ ก็จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้งวดแรกเนี่ยประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รวมไปถึงการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมทั้งหมด สามสิบสาม งวดทั้งนี้เนี่ยจากการประมาณการคาดว่าเงินงวดแรกนะคะ จะโอนเข้าบัญชีเกษตรกรได้ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นการเปิดเผยของนายวัฒนศักย์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ และหากมีความคืบหน้าของวันที่ชัดเจนนะคะ ทางเราเนี่ยจะรีบนำมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทราบอีกทีค่ะสำหรับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เข้าปี สี่ นะคะ ก็จะมีการแบ่งจ่ายเงินเป็นงวดๆรวมทั้งหมด สามสิบสาม งวดเหมือนกับ สาม ปีที่ผ่านมานะคะ สาเหตุที่ต้องมีการแบ่งจ่ายออกเป็น สามสิบสาม งวดนะคะ เนื่องจากส่วนต่างของราคาข้าวในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจะแตกต่างกันค่ะ หรือว่าราคาไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งการจ่ายส่วนต่างของเงินประกันรายได้ข้าวเนี่ยจะมีการจ่ายควบคู่กับไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับสูงสุด สองหมื่น บาทนะคะ ซึ่งก็แบ่งเป็นงวดงวดเช่นเดียวกันค่ะส่วนรายละเอียดนะคะว่าจะจ่ายพร้อมกันเลยทั้งส่วนต่างประกันรายได้แล้วก็ไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือไม่ หรือจะมีการจ่ายคนละวันกันนั้น เดี๋ยวเรามารอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าวกันนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วย หนึ่ง ราคาประกันนะคะ คือราคาข้าวเปลือกที่รัฐบาลเนี่ยประกาศประกันราคาให้กับเกษตรกรผู้ผลิตค่ะสำหรับราคาและปริมาณประกันรายได้ข้าวกำหนดราคาความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินครัวเรือนละ สี่สิบ ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้านะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ โดยชดเชยเป็นส่วนตันในแต่ละชนิดข้าวดังนี้ค่ะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน สาม ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และ ห้า นะคะ ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเรทราคาของข้าว ห้า ชนิดนะคะ ที่มีความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในเวลาที่เกษตรกรขายนะคะ หากข้าวที่เกษตรกรขายมีความชื้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ ตามความชื้นของข้าวแต่ละชนิดค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือราคาข้าวที่รับประกันนะคะสอง เกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ คือราคาข้าวเปลือกที่คณะอนุกรรมการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการคำนวณเงินชดเชยณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ซึ่งก็หมายถึงราคาที่คาดว่าเกษตรกรเนี่ยจะขายได้ในช่วงเวลารอบการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรแต่ละท่านนะคะ ซึ่งราคาอ้างอิงนี้เนี่ยกรมการค้าภายในนะคะ จะประกาศออกมาเป็นราคากลาง เพื่อนำเป็นเกณฑ์ในการคำนวณหาส่วนต่างนะคะ โดยเอาราคาที่รัฐบาลประกันตั้ง แล้วก็ลบด้วยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ หรือเรียกว่าราคาที่คาดว่าเกษตรกรเนี่ยจะขายได้จริง ก็จะเกิดส่วนต่างนะคะ เช่น หากเกษตรกรขายข้าวเปลือกมะลิได้ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท วิธีการคำนวณส่วนต่างนะคะ ก็ให้นำราคาประกันของข้าวเปลือกมะลิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาตั้งแล้วก็หักด้วยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็จะเกิดเป็นส่วนต่างราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อตันค่ะ ที่รัฐบาลเนี่ยจะชดเชยให้กับเกษตรกรนะคะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะคะ หากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเนี่ยสูงกว่าราคาประกันนะคะ เช่น ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งสูงกว่าราคาประกันที่รัฐบาลกำหนดไว้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็จะไม่ได้รับเงินส่วนต่างเป็นต้นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือประกันรายได้ข้าวนะคะ คืออย่างน้อยเนี่ยต้องขายได้ในราคาที่ไม่ต่ำกว่าราคาที่รัฐบาลประกันราคาไว้นั่นเองค่ะ และราคาอ้างอิงนะคะ กรมการค้าภายในเนี่ยก็จะมีการประกาศออกมาเป็นรอบๆ หรือว่าประกาศออกมาทุกๆสัปดาห์นะคะ โดยมีการสำรวจราคารับซื้อจากโรงสีทั่วประเทศตามแต่ละประเภทของข้าวทั้งห้าชนิดนะคะ ใครแจ้งเก็บเกี่ยวช่วงไหนเนี่ยก็จะใช้ราคาอ้างอิงในช่วงนั้นนะคะ พอได้ส่วนต่างนะคะ ก็เอามาคูณด้วยปริมาณที่ขายได้เนี่ย ซึ่งปริมาณที่ขายได้นะคะ จะต้องไม่เกินจำนวนตันที่รัฐบาลกำหนดไว้ในข้าวแต่ละชนิดนะคะ ก็จะได้ยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ นี่ก็คือวิธีคิดคร่าวๆของการคำนวณส่วนต่างเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ และจะมีการเริ่มจ่ายงวดแรกได้ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ตามที่อธิบดีกรมการค้าภายในได้ชี้แจงไว้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะจ่ายเนี่ยก็ต้องมีการประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาเป็นรายสัปดาห์ก่อนนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นมาตรการที่ยังคงรอเข้าคณะรัฐมนตรีภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ นั่นก็คือมาตรการของขวัญปีใหม่ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะจะเหลือการประชุมคณะรัฐมนตรีอีกสองครั้งนะคะ คือวันอังคารที่ ยี่สิบสอง แล้วก็วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งเราก็มาตามกันนะคะ ว่ามาตรการของขวัญปีใหม่ที่ยังรอการอนุมัติอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งรอบใหม่หรือว่าเฟสหก ช็อปดีมีคืน เราเที่ยวด้วยกันรวมไปถึงมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ และตอนนี้นะคะได้มีการพูดถึงกันอย่างมากสำหรับวงเงินของโครงการคนละครึ่งเฟสหกนะคะ และล่าสุดเนี่ยสภาอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้เสนอวงเงินสำหรับคนละครึ่งเฟสใหม่คนละครึ่งเฟสหกต่อรัฐบาลแล้วนะคะ ว่าควรจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทค่ะ ซึ่งเรานะคะก็มารอดูกันนะคะ ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการยึดเอาอัตรา สามพัน บาทนี้หรือไม่นะคะ และเราก็ต้องมารอดูกันค่ะว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่เหลือนี้นะคะ จะอนุมัติได้ในวันไหน อย่างช้านะคะ เราจะได้ทราบกันภายในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องของ Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ